เออ ต้องการคู่เต้นรำใช่ไหม อาหารเที่ยงต้องกินของดีๆสิ ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็รักษาความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมชั้นมาโดยตลอด วันนี้ ตาเธอลุกเป็นไฟเลยนะ เอ๊ะ ใช่ที่ไหนเล่า พวกเธอคบกันแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ยังหรอก ไม่คืบหน้าเลยเหรอเนี่ย วันนี้แม้ว่าผู้ชายจะเป็นฝ่ายชอบเธอก่อน แต่ถ้าเธอสงวนตัวเกินไป ผู้ชายอาจจะคิดว่าตัวเองไม่มีทางได้มาและยอมแพ้ไปก็ได้นะ ถ้าเธอยังชอบเขาก็ต้องเป็นฝ่ายรุกบ้างสิ หลักสูตรการเรียนของพวกเธอนั้นรวบรัด ก่อนที่จะเรียนจบอย่าเกิดความเสียดายจะดีกว่านะ นั่นสินะ หลังจากเรียนครบทุกวิชาแล้ว บางทีอาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว ฉันว่า ถึงเวลาที่ฉันต้องเป็นฝ่ายพยายามบ้างแล้วล่ะ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ฉันเริ่มคุยกับหมิงเจอเหยียนเรื่องหัวข้อที่ทำการวิจัยด้วยกัน เลิกเรียนพร้อมกัน ไปโรงอาหารด้วยกัน ฉันชอบความรู้สึกเวลาที่อยู่กับเขา เนื่องจากนี้ฉันเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆ ถักวันละนิด ฉันคิดว่าน่าจะเสร็จทันก่อนเรียนจบ เวลาผ่านไปเร็วมาก ฉันจบการศึกษากับเพื่อนร่วมชั้นที่เรียนจบหลักสูตรล่วงหน้าแล้ว พรุ่งนี้ทุกคนก็จะไปจากโรงเรียนแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของเรากลับยังไม่ชัดเจนเลย มีว่ายังไง เราจะต้องสารภาพกับเขาก่อนที่จะไปจากที่นี่ มาหมิงเจอเหยียน วันนี้ คือว่าฉัน พอดีเลย ฉันกำลังตามหาเธออยู่พอดี เอ๊ะ มีเรื่องหนึ่งนะ ที่ฉันคิดว่าต้องคุยกับเธอก่อนจะลาจากโรงเรียน อะไรเรื่องอะไรเหรอ ฉันจอก ไปกินข้าวกันไหม ได้สิ คือว่าฉันขอกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้หรือเปล่า ได้สิ ชุดนี้สวยชุดนี้แหละ ได้จ้ะ <laughs> รีบไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันทำผมให้ คืนนี้ต้องแต่งตัวสวยๆ ที่จริงฉันไม่มีประสบการณ์อะไรเลย คิดซะว่าทำให้เรื่องมันจบ จะเป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่ดีนั้นก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ ไม่ต้องกดดันตัวเองหรอกนะ ถ้าเธอพยายามเต็มที่แล้ว เธอจะต้องไม่เสียใจภายหลัง ทำให้สำเร็จอีกฝ่ายนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายสูญเสีย วันนี้ของเราดีออกขนาดเนี้ย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะ ฉันจะพยายาม แม้สัญชาตญาณของฉันจะบอกว่าสิ่งที่หมิงเจ๋อเหยียนต้องการจะพูด ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวัง แต่ยังไม่ถึงเวลาที่ความลับจะถูกเปิดเผย ฉันก็คิดว่าตัวเองโชคดีไปแล้ว ขอโทษที่ให้รอ ไม่หรอก ฉันเองก็เพิ่งมาถึงนะ คืนนี้ไปทานข้าวข้างนอกกันนะ อาจ้า ร้านนี้เป็นไง ฮ่าดูท่าจะแพง ดีที่เรายังพอมีเงินเก็บ ไม่น่าจะมีปัญหา <laughs> ได้จ้ะ ทำไมแพงจริงด้วย <laughs> สัตว์เลิกลักด้วยความจน ผมเอาชุดนี้ครับ ครับคุณผู้ชาย ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงจะรับอะไรดีครับ ฉันเอาแค่นี้ก็พอค่ะ ครับ สั่งพาสต้าที่ราคาถูกที่สุด เอาชุดนี้อีกชุดหนึ่งครับ ครับ ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ แค่นี้ก่อนครับ ครับโปรดรอสักครู่ อยู่ดีๆก็เงียบ เธอมีแผนยังไงหลังเรียนจบเหรอ เอ๊ะ เออ ฉันว่าจะกลับบ้านเกิดนะ บ้านเกิดของฉันเคยเป็นพื้นที่สลัม แต่การพัฒนาในช่วง2 ปีที่ผ่านมาถือว่าไม่เลว ถึงแม้จะยังเป็นพื้นที่สลัม แต่มีเด็กมากมายที่นั่นที่ต้องการเรียนหนังสือ ต้องการครู ฉันคิดว่าตัวเองจะสามารถกลับไปสร้างผลงานเล็กๆน้อยๆที่บ้านเกิดได้ นี่เรากำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย หรือว่านี่คือเรื่องที่เขาอยากจะคุยกับเรา เป็นความคิดที่ดีนี่ แล้วนายล่ะ ฉันน่าจะอยู่ในเมืองหลวงต่อไปนะ อยู่ในเมืองหลวงก็ไม่เลวเหมือนกัน อาหารที่สั่งได้แล้วครับ คุณลูกค้าเชิญครับ เยอะจัง อาหารมื้อนี้ถือเป็นการฉลองเรียนจบ กินเยอะๆล่ะ ขอบคุณนะ อร่อยจัง อร่อยกว่าอาหารในโรงอาหารที่โรงเรียนเยอะเลย เอาเขาหัวเราะเหรอ เอ๊ะ <laughs> ดูเหมือน นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นเขาหัวเราะ ถ้าชอบก็กินเยอะๆนะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ฉันอิ่มแล้วล่ะ งั้นเรากลับกันเถอะ จริงสิ คิดเงิน คิดไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวสิ นี่ค่าอาหารของฉันเมื่อกี้ ไม่ต้อง แต่ว่า ไม่เป็นไรจริงๆ งั้นขอบคุณนะจ๊ะ รู้สึกว่าถ้าเธอที่จะให้เงินเขาต่อจะต้องโกรธแน่ๆ จริงสิ เราสามารถแสดงความขอบคุณด้วยของขวัญที่เตรียมมา ไปเดินเล่นกันไหม เอ๊ะ ได้จ้ะ ไว้ค่อยให้หลังเดินเล่นเสร็จก็แล้วกัน คืนนี้ ถือว่าเขาชวนเรามาเดทได้หรือเปล่านะ งั้นเราควรคาดหวังไหมนะ พรุ่งนี้ต้องจากไปจากโรงเรียนแล้ว ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุย ตกลงมันคือเรื่องอะไรกันแน่นะ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกประหม่าแฮะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พูดอะไรเลย งั้นเราควรต้องพูดอะไรไหมนะ อย่างเช่นแลกเปลี่ยนช่องทางการติดต่อของกันและกันไว้ ไม่อย่างนั้นจะเจอกันอีกยังไง วันนี้ เอ๊ะ จริงๆแล้วที่ฉันนัดเธอมาคืนเนี้ย เพราะว่าฉันคิดว่าฉันมีเรื่องที่ติดค้างเธอนะ เอ๊ะ ขอโทษนะ มีอยู่เรื่องนึงที่ฉันไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงดี เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ ความร้อนแผลสั้นก็อยู่ในอก เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนนั้นที่ฉันบาดเจ็บ ฉันเพิ่งมาจำได้ในภายหลังนะ จำได้หมายความว่ายังไงนะ คืนนั้นฉันถูกวางยาบางอย่าง ทำให้เสียการควบคุมและความทรงจำในระยะสั้น ว่าไงนะ สูญเสียการควบคุม สูญเสียความทรงจำ ที่ฉันจูบเธอ ฉันขอโทษ ถ้างั้นคืนนั้น แค่ปริญญางั้นเหรอ เรื่องทั้งหมด เรารู้สึกไปเองฝ่ายเดียวงั้นเหรอเนี่ย ที่ผ่านมาฉันไม่รู้ว่าควรจะแสดงความขอบคุณและขอโทษเธอยังไง ยังไงก็ ขอบใจนะ แล้วก็ขอโทษด้วย งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นที่เขาทำดีกับเราแค่เพราะเขารู้สึกผิดและอยากขอบคุณสินะ เรื่องนั้นมันผ่านมาแล้วล่ะ ให้มันผ่านไปเถอะนะ อันที่จริง การได้ใช้เวลากับนายในช่วงเวลาที่ผ่านมาฉันมีความสุขมากเลยนะ จริงสิ นี่นะ ถือเป็นของขวัญอำลาก็แล้วกัน ฉันน้ำใจเล็กๆน้อยๆนายอย่ารังเกียจเลยนะ แค่นี้แหละ เราพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์จริงๆ รักษาตัวด้วยนะ ในตอนนั้น เยนั่น ร้องไห้งั้นเหรอ ก๊อกก๊อก พี่เหยียนซีให้ฉันช่วยเก็บของไหมครับ ไม่เป็นไรฉันเก็บเสร็จแล้ว พี่เขากำลังจะไปส่งพี่วันนี่ไปสถานีรถไฟนะครับ เราไปกันเถอะ ครับ ก่อนหน้านี้พี่ได้แอบทำภารกิจที่ทางสภามอบให้อย่างลับๆน้าเฟยบอกว่าเป็นเรื่องดีจริงๆที่พี่ยอมอยู่กับทางสภาหลังเรียนจบ เอ๊ะ เขายังคงมองไปยังรถที่พวกพี่ๆนั่งออกไป พี่ ยังปล่อยวางไม่ได้หรอครับ ไม่รู้สิ พี่เหยียนซีมองไปข้างหน้าเถอะนะครับ ข้างหน้าเลย ต้องมีทิวทัศน์ที่แตกต่างกันรอพี่อยู่แน่ คุยเรื่องงานกันตามสบายนะครับ ผมขอตัวก่อน ขอบใจมาก เหยียนซี เธอได้รับบาดเจ็บในภารกิจก่อนหน้านี้หมอบอกว่าต้องพักฟื้นระยะยาวนี่ แค่จัดการงานธุรการให้นายก่อน นายโอเคไหม อย่าเพิ่งรีบร้อน ผมอยากจะ ออกเดินทางสักพัก ออกเดินทางเหรอ การเดินทางเป็นสิ่งที่ดีนะ แค่รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ได้ยินคำพูดนี้จากเธอนะ ก็ได้ ฉันเองก็คิดว่าเธอต้องพักผ่อนผ่อนคลายตัวเองซะบ้าง เรื่องงานฉันจะยังไม่ให้เธอทำก่อนก็แล้วกัน ถ้าเธอตัดสินใจได้แล้วให้มาบอกฉัน รบกวนด้วยครับ ในช่วงเวลา3 ปีหลังจากนั้น ผมได้เดินทางไปหลายสถานที่ ได้เห็นทัศนียภาพทุกรูปแบบ ได้พบปะผู้คนมากมายหลายประเภท และได้มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้โดยไม่รู้ตัว นี่คือบ้านเกิดของยายนั่นสินะ เขตสลัมที่กำลังพัฒนา กริ๊งกริ๊ง นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่ทราบว่าที่นี่ต้องการครูหรือเปล่า เย่ๆในที่สุดถึงวันหยุดจะได้ไปเที่ยวกับป๊าป๊ากับมาม่าแล้ว วันนี้เราไปสวนสัตว์ที่ลูกบ่นถึงมาหลายวันแล้วกันนะจ๊ะ ระวังไอศครีมจะเปื้อนป๊าป๊านะ งาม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 หมีแพนด้าอ้ายหมีแพนด้าหมีแพนด้าเมื่อกี้ ว้าวไอศกรีมรสสตาร์ช็อกโก ไม่ได้นะจ๊ะแองเจล่าลูกเพิ่งกินไอศกรีมลูกใหญ่ไปตอนเที่ยงเองนะ หนูอยากกินนี่คะ ถ้ากินอีกเดี๋ยวปวดท้องเอานะ ป๊าป๊า เด็กดีฟังที่หม่าม่าเขาพูดนะลูก ด้านหน้าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเองเจล่าบอกว่าอยากจะดูปลาปีศาจใช่ไหม ปะ ป๊าป๊า ไอศกรีมสตาร์ช็อกโกหากินข้างนอกไม่ได้นะคะแองเจล่าอยากกินนะ ซื้อให้หนูนะคะ หาน่ารักแต่ว่าป๊าป๊าขา น่ารักเกินไปแล้ว ได้ ตาดา แองเจล่ามีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณค่ะป๊าป๊า โอ้แล้วรีบกินนี่หมดนะอย่าให้หม่าม่าก็จับได้ค่ะค่ะสองพ่อลูกที่โกหกเสี่ยวเซินว่าไปห้องน้ำ <laughs> มันเยอะเกินไปสำหรับเด็กหรือเปล่านะ แองเจล่ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะ ห่ำตาดา ฮ่า เรากลับเข้าไปกันเถอะค่ะออกมานานเดี๋ยวหม่าม่าจะจับได้ ปะปะ ขอโทษที่ให้รอนะคะหม่าม่า ไม่ได้นานขนาดนั้นสักหน่อยแต่พวกเขาจะปิดแล้ว ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย นั่นสิ เราไปทานอาหารเย็นกันไหม แองเจล่าทำไมไม่กินล่ะลูก โอ้หนูอิ่มแล้วล่ะค่ะ ปกติแล้วลูกกินหมดทั้งชุดแล้วนี่นาทำไมวันนี้กินแค่2 คำก็อิ่มซะแล้วล่ะลูก มาม่าหนูปวดท้อง เอ๊ะ ปวดท้องเหรอ เด็กดีกินยาซะนะ มาม่ามาม่าโกรธใช่ไหมคะ ทำไมลูกถึงคิดว่ามาม่าโกรธล่ะคะ เพราะหนูรู้สึกได้ งั้นลูกรู้ไหมว่าทำไมมาม่าถึงโกรธนะ เพราะว่าแองเจล่าทำผิด ลูกทำผิดอะไรจ๊ะ ขอโทษค่ะมาม่าหนูเป็นคนขอร้องให้ป๊าป๊าซื้อไอศกรีมให้เอ๊ะ หนูจะเป็นเด็กดีมาม่าอย่าโกรธหนูเลยนะคะ เด็กคนนี้ขายเราซะแล้ว แองเจล่าคราวหน้าห้ามทำแบบนี้อีกนะลูก หม่าม่าไม่โกรธแล้วกินยาซะนะ ค่ะ เจ้าตัวเล็กผล็อยหลับไปแล้ว หลังจากกินยาและรู้สึกสบายตัว ไปเที่ยวมาตั้งวันคงจะเหนื่อย ฮะ เยถั่วงอก เยถั่วงอกของฉันดีที่สุดเลยฮะ ฉันรับปากว่าจะไม่ตามใจแองเจล่าแบบผิดๆอีกแล้ว จะรับประกันได้ยังไงล่ะคะ ด้วยการกระทำไง ฉันจะเป็นพ่อที่ดีนะ ฉันจะดูแลแองเจล่าอย่างดี รวมถึง รักเธอ เอ๊ะ ค่ะ ทิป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  อันที่จริงป๊าป๊ากับหม่าม้าไม่จำเป็นต้องมาส่งหนูเรียนทุกวันก็ได้นะคะ หนู10 ขวบแล้วกลับบ้านเองได้แล้ว แองเจล่าโลเปเตอร์10 ขวบ <laughs> เรื่องนี้ งั้นก็ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ค่ะ เพียงชั่วพริบตาแองเจล่าก็โตขึ้นมากเลยนะ นั่นสินะคะ จะว่าไปแล้วสมัยแองเจล่ายังเป็น baby ดูดนมจุกแกน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ อีอยากอยู่ในช่วงเวลาที่แองเจล่าเป็นแบบ baby น่าเสียดายจริงๆที่พลาดช่วงเวลาแบบนั้นไปอะ หรือเราจะมีน้องให้แองเจล่าดีไหมคะ เอ๊ะ แค่พวกคุณสองคนก็พอแล้ว ผมไม่อยากให้คุณต้องเสี่ยงอันตรายนะ คือว่าแล้วถ้าหากมีโดยไม่ตั้งใจล่ะคะ เอ๊ะ ว่าไงนะ คุณจะบอกว่าพวกเรา เปล่าค่ะ ฉันก็แค่สมมุติเอง ฮะ ไม่ได้นะ ฉันจะพาเธอไปตรวจที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะ ป๊าป๊ากับหม่าม้ารักกันดีจังเลยนะ เด็กน้อยที่เติบโตมาโดยเห็นภาพที่พ่อแม่สนิทกันมาโดยตลอด เอ๊ะ เด็กคนนั้นอีกแล้ว เรามักจะเห็นเขามองออกไปนอกโรงเรียนบ่อยๆ เด็กวัยเท่าเขาไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนด้วยไงนะ เอ๊ะ พรึบ นายคนนี้นี่ ดีจังเลยนะ ไม่ต้องไปโรงเรียนนะ ติ้งตองต้องแตง นายคนนั้นอีกแล้ว เด็กผู้ชายท่าทางแปลกๆคนนั้น เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ฟุบ เธอเป็นนักเรียนชั้นไหน ทำไมถึงไม่มีชุดนักเรียนใส่ เอ๊ะ ฟุบ ผมก็แค่มาฟังที่ครูสอน หรือจะไม่ใช่นักเรียนของที่นี่ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่คิดอยากจะเรียน แต่ทางโรงเรียนมีกฎ เธอสามารถให้พ่อแม่มาสมัครเรียนได้ ก็แค่ตั้งใจเรียนเรื่องเงินค่าเรียน เราตกลงกันได้ ครับ ผมเข้าใจแล้ว กลับไปเถอะ ฝึบ เอ๊ะ ฮัลโหล ฉันชื่อแองเจล่า นายชื่ออะไรเหรอ แอบออกมาโดยบอกครูว่าไปห้องน้ำ เอ๊ะ หนีก่อนแล้วนะ เฮ้ ฉันทักทายนายอยู่นะ ทำไมนายถึงไม่มีมารยาทเอาซะเลยล่ะ ฝึบ ถ้าอยากจะกลับก็บอกชื่อฉันมาก่อนสิ เอาคืนมานะ ไม่ ฝึบ เอ๊ะ ตุบ โอ๊ย อย่าดูถูกผู้หญิงจากตระกูลโลเปเตอร์เชียวนะ โลเปเตอร์เหรอ งับ โอ๊ย เฮ้ มากัดกันได้ไงเนี่ย เอ๊ะ ถ้าเขาได้มาเรียนแบบปกติ คงจะเรียนเก่งมากแน่ๆ หาแค่หนังสือเราก็รู้สึกง่วงแล้ว ฟุบ ฟุบ นาย เอ๊ะ ฟุบ ระวังนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะดึงนายขึ้นมาเอง ก๊อกก๊อกแองเจล่า ปล่อยฉัน แต่ว่า ฟุบ เอ๊ะ ตุบ แองเจล่า เมื่อกี้เสียงอะไรนะ ไม่มีอะไรค่ะ เมื่อกี้มีนกน้อยบินมานะคะ หนูแกล้งมันนิดหน่อยมันก็เลยบินหนีไปแล้ว ตอนกลางคืนมีนกบินมาด้วยเหรอจ๊ะ <laughs> ใช่ค่ะ ลูกทำการบ้านเสร็จหรือยังนะ เอ๊ะ หลังจากตอนนั้นเราก็ไม่เห็นเขาอีกเลย ก่อนหน้านี้เราทำเกินไปหรือเปล่านะ เอ๊ะ เลิกไปไหนมาไหนตามใจชอบได้แล้ว ลูกก็รู้ฐานะของครอบครัวเราดีไม่ใช่เหรอ ผมไม่อยากใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้วครับแม่ อย่าเอาแต่ใจสิ ผมแค่ ฟุบ มีคนมา เดี๋ยวก่อน ของของนายนะ เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ฉันทำเกินไปต้องขอโทษด้วยนะ คือว่าขอฉันรู้ชื่อนายหน่อยจะได้ไหม ฉัน ขอบใจจ้ะหนู แต่ขอโทษด้วยนะพวกเรามีธุระต้องไปกันแล้ว คือว่าเด็กที่ถึงวัยเรียนแล้วสามารถสมัครเรียนได้นะคะ ยังสามารถรับทุนการศึกษาเพื่อใช้หักค่าเล่าเรียนได้ด้วย พวกเรารู้จ้ะ ไปเดี๋ยวฉันพานายไปห้องสมัครนะ ที่นั่นน่ะ ช่วยอย่ามายุ่งเรื่องคนอื่นจะได้ไหม ขอโทษนะนี่ ที่ต้องให้ลูกมาใช้ชีวิตกับพวกเราแบบนี้ ไม่ครับ เพราะผมเอาแต่ใจเอง เย็นมากแล้ว พวกเรากลับกันเถอะจ้ะ พ่อของลูกกับคุณตากำลังรอเราอยู่นะ ครับ กลับบ้านกัน